ในส่วนของหนู หนูไม่ได้ไปศึกษาดูงานกับพวกคณะ ว่าโรงงานโรงไฟฟ้าจะมาตั้งในพื้นที่ เพราะไม่ได้มีใครแจ้งเพิ่งมารู้ตอน ก็รู้จักคนอื่นมาเนาะก็จริงๆเป็น ในตำบล ก็ต้องทราบเนาะแต่ทีนี้ไม่เป็นไรค่ะก็ การที่โรงงานมาตั้งที่พื้นที่เราเนี่ยมันมีผลดีผลเสียอย่างไรไม่ต้องรีบตัดสินใจ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันตั้งแล้วมันเอาคืนไม่ได้ คิดให้ทบทวนดูข้อดีข้อเสีย ยกตัวอย่างผู้นำนะคะถ้าเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ดีพวกท่านเอาเขาออกได้ง่ายๆไหมคะไม่ได้เนาะก็อันนี้ไม่ได้ไม่สนับสนุนให้คิดนิดนึงทำไมที่อื่นเขาไม่อยากได้เอ้ยทำไมตรงนั้นตรงนี้เขาไม่เอาทำไมเราถึงอยากได้ ก็ด้วยความห่วงใยนะคะแต่ไม่ได้มาค้านมาอะไร หมู่บ้านตำบล อำเภอเนี่ยมันเป็นของพวกท่านเนาะไม่ได้เป็นของหนูคนเดียวแต่หนูมีหน้าที่ดูแลทุกสุขพวกท่านก็เป็นต้องรีบเราไม่ได้ประชุมประชาคมครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจบ ก็คือกระบวนการมันต้องมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะคะ ก็ฝากไว้นะคะด้วยความห่วงใยจากกำนันตำบลท่าตะโกค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ประเด็นเรื่องการถมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ถมในแปลงอันนี้ผม ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ
ใช่จะสร้างแต่พื้นที่ที่ข้างเคียงเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือมันจะต่ำลงไปถูกไหมคะ
อ๋อ
มันจะมีผลกระทบกับทางน้ำ
ใช่ใช่ครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ต้องรองรับน้ำด้วย
ใช่
ไอ้บ่อน้ำที่เป็นขั้นตอนที่เรายังไม่ได้ คือมันไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการศึกษา เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเป็นประเด็นที่ผมก็สามารถส่งมาได้ว่ากังวลเรื่องอะไร นะครับ ก็
ค่ะงั้นขอสรุปก็คือวันนี้คือให้เราพวกเราเนี่ยมารับฟังความคิดเห็นมาแสดงความคิดเห็นกันใช่ไหมคะยังไม่ได้เป็นการประชาคมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือวันนี้ไม่มีการลงมติอะไรเนาะ
ประชาคมรอบที่จริงจังที่เอกชนเขามาต้องมานำเสนอว่าตรงไหนแล้วรัศมีอันนั้นเขาจะก็เข้ามาทำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ก็คืออยากรู้ว่าเวทีนี้คือเป็นเวทีรับฟังความคิดเห็น
ใช่ครับ
ก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ซักถามถึงข้อดีข้อเสียก่อน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อีกหลายๆรอบครับเพราะว่ามันยังไม่จบแค่นี้ และเอกชนถ้าเกิดมีคนแข่งขันเขาก็จะต้องมานำเสนอแต่ผมไม่ได้ เราเป็นฝั่งที่ทำโครงการนะคือเป็นฝั่งของ ทางท่าตะโกใช่ไหมครับแต่เอกชนที่เขาสนใจเข้ามาทำเนี่ยแต่เขาต้องมานำเสนอของเขา ด้วยไหม อะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าตอนนี้เราต้องทำให้มันผ่าน นะนำเรื่องวิกฤตต่างๆเนี่ยผ่านกับกรรมการระดับจังหวัดไปก่อน นะครับ ก็จะต้องทำแบบสอบถามให้ผมนะครับผมจะได้ไปนำเสนอต่อผู้ว่าต่อคณะกรรมการว่าประชาชนเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประเด็นใดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้หมดเลยครับ
ไม่ใกล้แหล่งวัดน้ำดิบถูกไหมครับ คราวนี้ในเรื่อง แหล่งน้ำดิบที่เราเจอกันนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ชาวบ้านของเขาน้อย มีพื้นที่น้ำดิบที่ใช้ทำประปาหมู่บ้าน ซึ่งห่างจาก จุดศูนย์กลางนะครับที่ท่านบอกไว้ นะครับ อันนี้พอทราบมาคร่าวๆว่ามันอาจจะเกิดจากตรงไหนจะเกิดตรงไหนที่โรงงานนะครับ มันห่างประมาณ2ไม่ถึง 2.5 กิโลเมตร ถ้าเกิดน้ำท่วมมีผลกระทบกับแหล่งวัตถุดิบน้ำดิบนี้ไหม นะครับ แล้ว พื้นที่หลังจากโรงงานนะครับ มันเป็นบึงบรเพชร นะครับ พื้นที่น้ำมันไม่ได้น้ำเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันจะไหลจากด้านบนลงไปก่อน แล้วมันจะต้องผ่านโรงงานที่ท่านจะทำเมื่อน้ำผ่านจากโรงงานถ้าเกิดการท่วมนะครับ มันจะลงไปที่บึงบรเพชร